พี่น้องได้กบ ได้กบได้กบค่ะได้กบ ตัวบักใหญ่เลยเห็น
นี่ในที่สุดเราก็ได้แล้วหนึ่งตัว
แล้วโอ้ตัวใหญ่ด้วย
ดึงปึ๊ดขึ้น
ยืนไปเลย
เนื้อกำลังสับกระต่ายของแท้แล้วของปลอมนี่ตุ้นสับเอง ตุ้นคนสับเองไงเนี่ยกระต่ายเนี่ยของแท้ปังปังก็เนี่ย ก่อนเห็นวัน ใส่กระทะพร้อม พูดแล้วจะหาว่าคุย เอาสวิงคุบอึ้งตีเอาสันว่า ขึ้นน่ะ คักหลาย กระต่ายยังมาโง่กระดอกกระเดีย สวิงคุบอึ้งตีเอาสันว่า ทั้งสี่ละพี่น้องไอ้ฝนมันตกมันเลยตาไม่เห็นหูนะเลยสวิงคุบอึ้งตีเอา
น้ำย่อยใส่ตาเนะ
น้ำย่อยใส่ตา นี่ตอนนี้ช่วงนี้กำลังสับอยู่อีกจังน้อยคนละจังจะได้ขัวนะตอนขัวแล้วจะขัวให้เบิ้ง
ไอ้ก็เลยถามอะไรหลายรอบป่ะ
ปังปังอยู่ เราที่ซีตั้งพร้อมโอ้ยคักขนาด เบิ่งสีมือนี่แหละคนตี อาสวิงคูเบิ้งคูบเอา ตายตัวนี้วัน2 โลครึ่ง2 โล 5แต่จริงว่าเสียลาบไปแล้วก็เลย เห็ดไปแล้วก็เลย ไม่มีเลือดไม่มีอย่างก็เลยไม่ได้ลาบ ก็เลยเป็นกลายเป็นผัดเผ็ดกระต่ายไปเลย ว่าเป็นขาไก่ด้วยครับนี่ขากระต่ายด้วยนี่กระต่ายแค่ ตายกระคักอีหลี นี่โม
กบก็มีไม่เห็นบอกมันบอกมัน
อ้าวมันก็มาเอาดอกว่ามันก็รู้